ผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ามันกินได้หรือเปล่า ลงไปนะครับ ชิมนิดเดียวนะครับ จิ้มกับเกลือ <laughs> จิ้มกับเกลือนะลองชิมดูครับ อร่อยครับ รสชาติเกลือ สวัสดีครับ วันนี้ครัวชาวดอย จะมาทำแอ๊ปปลาแซลมอนนะครับ แบบชาวดอยชาวดอย มีผู้ใหญ่สนับสนุนให้ครับ มันก็มีแอปใส่นี่นะครับ ใส่ผักกูดครับ มาดูกันเลยนะครับ ใส่ พริกนะครับ ใส่ ชูรสครับ ใส่ รสดี แล้วก็ใส่ เกลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ คลุก นะครับ คลุกให้มันเข้ากันนะครับ การหมกตอง มันสะดุ้งนะครับ แล้วนะครับ นี่ก็มาใส่ตองครับ เปล่านะครับ ลองมาดูกันนะครับ แอบแล้วนะครับ ห่อไว้หลายๆชั้นครับ ก็เอฟไว้เลยครับ วางบนถาด ผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ามันกินได้หรือเปล่า ลงไปนะครับ ชิมนิดเดียวนะครับ จิ้มกับเกลือ <laughs> จิ้มกับเกลือนะลองชิมดูครับ อร่อยครับ รสชาติเกลือ ปิ้นกลับด้านกันนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มจะสุกแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะสุกแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ปลาแซลมอน หน้าตามันจะเป็นยังไง เรามาแกะดูเลยนะครับ แล้วนะครับ เราก็มา แกะดูนะครับ หน้าตามันจะเป็นยังไงบ้าง แอ๊ปปลาแซลมอน สูตรชาวดอย ว้าว แอ๊ปปลาแซลมอน น่ากินนะครับ ยังไม่ถึงเลย เอานี้ออกก่อนนะครับ ออกให้หมดเลย ดูครับ มาดูกันเลยครับ แอ๊ปปลาแซลมอน ใส่ผักกูด มาแต่ทำได้แล้วนะครับ แอ๊ปปลาแซลมอน หน้าตาก็จะเป็นนี้ครับ ใส่ ผักกูด นะครับ วันนี้เราก็มาลองกินดู แอ๊ปปลาแซลมอนนะครับ นี่ครับ ปลาแซลมอนใส่ผักกูดนะครับ เดี๋ยวลองกินดูก่อนนะครับ ขอบคุณครับ เห็นไหม อร่อยมากนะครับ นี่ครับ ผักกูดนะครับ ปลาแซลมอน นี่ครับ ถ้าใครชอบ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กับครัวชาวดอย ขอบคุณครับ